อันนี้คุณหมอก็ต้องจัดท่านิดนึงนะคะก่อนที่จะปรับ กระดูกสันหลัง
Put your hand behind your head.
นะคะ
No, never mind. Not
เพราะ ว่าใน
Yeah, bring it a little closer to the.
ท่าที่เราปรับหลังช่วงล่างในแต่ละท่าหรือกระดูกแต่ละข้อเนี่ยเราต้องมีการจัดท่านิดนึงนะคะ
Okay, we found a problem.
นี่คุณหมอก็จะเช็คข้อที่เรามีปัญหาแล้วก็จะเริ่มปรับนะคะ
Sacrum L5, L4.
เวลาปรับหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกนะคะ
Okay.
นี่นะคะ
Now we'll have on the other side.
นี่เราก็จะปรับอีกข้อเมื่อกี้ปรับข้อที่5กับปรับข้อที่ก้นกบนะคะ อันนี้คุณหมอก็จะปรับบริเวณหลังช่วงล่างอีกเหมือนกันนะคะแต่จะขึ้นมาเป็นประมาณข้อที่4นะคะ แล้วก็ข้อที่5
Okay, good job, huh?
ค่ะ
Nine, huh?
นอนหงายนะคะ คุณหมอปรับ
Okay, we found that 9, 8, 7.
หลังส่วน 7 8 9 ข้อที่7 ข้อที่ 8 ข้อที่9นะคะ
Hey, หายใจเข้าลึกๆหายใจออก Okay,
ค่ะ
very good.
นี่พอคุณหมอปรับข้อที่7
Okay.
8 9 นี้คุณหมอก็จะมาดูตรง
<laughs> สบายดี
อีก4 ข้อที่คอนะคะก็จะม
You know,
ี
C5, 6.
นี่คุณหมอก็จะล็อกนิดนึงนะคะการที่เราปรับเนี่ยเราจะใช้วิธีการปรับค่อนข้างที่จะไวนะคะเขาเรียกว่า
Okay. C1, C2.
adjustment ก็คือจะค่อนข้างที่จะ
เสร็จแล้วครับ
quick นิดนึงนะคะก็จะเร็วนิดนึง <laughs> ตัวเบาขึ้นไหมหลังเป็นยังไงบ้าง
Okay. <laughs> สบายดี
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ดี
รู้สึกเบาขึ้นนะคะค่ะเพราะว่ากระแสประสาทพอมันถูกปล่อยแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีขึ้นกระดูกที่มันล็อกอยู่อะค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นครับคุณผู้ชมครับก็ได้ไปดูของจริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ไคโรแพรกติกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำกันอย่างไรจะเห็นได้ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรฮะ Doctor of Chiropractic นะฮะเป็นหมอภาษาไทยเรานะ ใช้คำว่าแพทย์เดี๋ยวแพทยสภา มา เข้าใจคลาดเคลื่อนอีกนะครับว่าแอบอ้างความจริงไม่ใช่นะฮะแต่แปลเป็นภาษาอังกฤษใช้คำเดียวกันคือ Doctor of Chiropractic ซึ่งหลักสูตรการเรียนเนี่ยที่ทราบแล้วว่า
ค่ะ
ก็เรียนประมาณสัก
6 ถึง 8 ปี
6-8 ปีนะฮะซึ่งก็นานพอ
ค่ะ
มีคนเคยตั้งคำถามว่า
ค่ะ
เอ๊ หมอนวดทำไมเรียนนานจัง
หมอนวดทำไม
กระทรวงสอน <laughs> กระทรวงสอนแค่60
ค่ะ
ชั่วโมงก็จบแล้วนวดได้แล้วนะฮะแสดงว่าไม่ใช่หมอนวด
ค่ะ ค่ะพอดี
ใช่ไหม
ไคโรแพรกติกจะเรียนลึกไปในเรื่องของกระดูกสันหลังเส้นประสาทเนื้อเยื่อแล้วก็มีการฝึกอะค่ะฝึกปฏิบัติเพราะว่าจากการที่เขาจับสัมผัสเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่ากระดูกมันคลาดเคลื่อนในลักษณะไหนอะค่ะ
ครับ ครับอย่างที่สาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดูเหมือนจะง่ายๆไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้เพราะว่าไอ้คนดัดใครๆก็ดัดได้แต่คำถามคือว่า จะรู้ว่าจะทำตรงจุดไหนข้อไหนใช้เทคนิคอะไรอันเนี้ยถึงต้องเรียนถึง8ปี8ปีนี้เรียนมากกว่าแพทย์ในเมืองไทยนะครับปัจจุบันนี้นะฮะแต่เฉพาะเรื่องของกระดูกสันหลังอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะนั้น ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เห็นบอกว่า1ใน5ล้านใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะน้อยมากน้อยมากๆเลยค่ะ
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น1ใน5ล้านถือว่าน้อยน้อยจนแบบแทบจะ นับไม่ได้หรือว่าแทบจะไม่ผิดพลาดเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นยกเว้นท่านไปเจอของปลอม ของปลอมหมายถึงว่าไปแอบอ้างตัวเองว่าเป็น chiropractor แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ซึ่งการจะดูว่าเป็นของปลอมของจริงก็ง่ายๆครับก็ดูว่า บุคคลเหล่านั้นเนี่ยได้ผ่านการทดสอบจากกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า หรือบางคนอยู่ระหว่างขั้นตอนรอการทดสอบเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้การปฏิบัติโรคศิลป์ของใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนคนนี้เนี่ยได้มีการจบจริงหรือเปล่า จากสถาบันที่มีหลักสูตรซึ่งทางองค์การอนามัยโลกนะฮะหรือทาง World Federation of Chiropractic รับรองหรือเปล่าท่านสามารถตรวจสอบดูได้ถ้าสงสัยก็ตรวจสอบไปหรือท่านอาจจะดูไปที่ทางไอ้
ค่ะ ค่ะ
World Federation ถามก็ได้ว่าโรงเรียนนี้รับรองหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็
มีอีกทางหนึ่งค่ะอาจารย์จริงๆเนี่ยสอบถามได้ว่าคุณหมอท่านนั้นนะคะจะมี
เรา
ใบรับรองหรือว่าเลขใบ
เขาเลขใบประกอบโรคศิลป์ซึ่งเลขอันนั้นเนี่ยเราสามารถเช็คทางอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ อืม
ว่าเป็นคุณหมอจริงหรือเปล่าเพราะว่าเลขประกอบโรคศิลป์ของที่อเมริกาค่ะมันจะถูกบันทึกไว้
ของไอ้ World Federation นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านก็เข้าไปที่เว็บอะไรฮะ ของ World Federation of Chiropractic แล้วก็ดู license ของอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหมอคนนี้มีเลขที่ตรงนี้ตรงกันหน้าตาเหมือนกันตรงกันก็ถือว่าคนนี้
ค่ะ
ตัวจริง
ก็ ตัวจริงจบจริงมีความเชี่ยวชาญจริง
ใช่ค่ะ จริงๆใส่ชื่อเข้าไปมันก็จะ
ครับ
<laughs> ขึ้นให้เลยเหรอคะว่าอืม
ขึ้นให้เลยอะค่ะเข้าไปใน Google นะคะ
แล้ว Chiropractic นี่ก็จะอะไรนะฮะก็จะต้องมีการอัปเดตตัวเองตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ทุกปีค่ะจะต้อง
ไม่ใช่จบแล้วจบเลย จบแล้วไม่ใช่ตลอดชีพเพราะบางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องข้อมูลทางวิชาการ
มีการต่อเนื่อง ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเขาจะอัปเดตตัวเองอยู่เรื่อยๆทุกๆปีอันนี้เป็นข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าศาสตร์เหล่านี้ก็เป็นศาสตร์ที่มีประโยชน์นะฮะก็ท่านผู้ชมซึ่งสนใจก็อาจจะลองติดต่อดูนะฮะคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพในการปรับสมดุล
ค่ะ
โรคต่างๆก็จะดีขึ้นมาเองนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ผมเรียกชื่อคุณหญิงแล้วกันนะ
ค่ะพี่หญิงบรรณรักษ์ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
อย่างมากนะครับชื่อเล่นนะฮะชื่อหญิงนะฮะที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ติดตามดูก็แล้วกันนะครับอยากติดต่อก็มาที่ ศูนย์ข้อมูลของทางรายการก็ได้นะครับเราก็ยินดีให้ความ
ค่ะ
ร่วมมือแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องต่อท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับ